เพราะลูกมีพ่อแค่คนเดียว นิวเคลียร์ไม่ให้ลูกเรียกพ่อ เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งแต่เลิกรากับอดีตสามี ก็มีงานเข้ามารัวๆค่ะสำหรับนิวเคลียร์หรรษา ที่ก่อนหน้านี้เธอได้แต่งงานกับดีเจเพชรจ้า ที่ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือน้องไทก้า ดูเหมือนว่าความรักและชีวิตคู่เดินทางมาได้อย่างสวยงามเพราะทุกอย่างดู perfect มากๆ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตคู่ไม่ได้ประคับประคองไปด้วยความรักอย่างเดียวเพราะต้องเรียนรู้อะไรกันหลาย ๆ อย่าง และบางครั้งทัศนคติหรือความคิดที่ไม่ตรงกัน อาจทำให้เป็นปัญหาต่อชีวิตคู่ได้ ซึ่งคู่นี้ขอเลิกกันด้วยการที่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูก ก็จะมีโมเมนต์ด้วยกันอยู่บ่อยๆ พอจุดศูนย์กลางของพวกเขานั่นก็คือน้องไทก้า และล่าสุดทางด้านนิวเคลียร์ได้พูดถึงรักครั้งใหม่ ถ้าหากมีคนอื่นจะไม่ให้ลูกชายเรียกเขาว่าพ่ออย่างแน่นอน พอจะให้เรียกว่าพี่แทน เนื่องจากว่าน้องไทก้ามีพ่อแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือพี่เพชรจ้า และไม่อยากให้ลูกสับสน จึงอยากให้เขามีพ่อแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ